สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวเกี่ยวกับบล็อกแบตของ Total นะครับบล็อกแบตตัวนี้นะครับใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์นั่นเองนะครับอ่าตัวนี้นะครับมีหัวขนาด สี่หุ่นนะครับ อันนี้คือบล็อกของเขานะครับ ชุดบล็อกของเขานะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือขนาดใหญ่สุดนะครับ ต่อไปจะเป็นขนาดกลางนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือขนาดเล็กนะครับ ในชุดบล็อกตัวนี้นะครับ จะมีให้นะครับ มีให้อยู่สามขนาดด้วยกันนะครับ ทีนี้เราจะไปทำการทดลองดูนะครับ ว่าบล็อกแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ของ Total จะสามารถถอดล้อรถได้จริงหรือไม่อย่างไรนะครับ เราไปถอดกันเลยดีกว่าครับ